นี่ไง นี่ไง มาแล้วมาแล้ว กัด Toaddemon นะเข้าเต็มคำเลยเมื่อกี้เห็นกัดนึกว่าตัวใหญ่นะ นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยช่อนไซปลาเกลือตัวที่3นะฮะ กัด Toaddemon สีน้ำเงินนะฮะตัวนี้ นั่นไงนั่นไงโอ้โหบินไม่หลุดด้วย นี่ไงนี่อุลุด โอ้โห มาไปทีนึง อยู่อยู่อยู่ เย้ มาแล้ว อากาศเย็นเฉยเลยนะฮะวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นช่วง ใกล้จะกลางๆเดือนกุมภาแล้วนะฮะ อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มา ก่อนที่จะลุยกันนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะ สหาย Fishing เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะฮะ มาวันนี้ก็มาพบกับผมเอก Thai_Fishing นะครับผม วันนี้เราก็จะมา ตะลุยนะฮะ tester หมายคลองข้างทางกันนะฮะ ตามล่าปลาช่อนกันวันนี้ก็จะเน้นเป็น ปลาช่อนเลยนะฮะเพราะวันนี้เอาชุดปลาช่อนมาเลย คันเล็กๆมาเลยนะฮะเดินเข้ามาใกล้หมายไป เดี๋ยวถอยสักหน่อย วันนี้ก็บอกเลยว่า อากาศดีมากนะฮะ ถึงจะมีแดดนี่ก็ ไม่ร้อนนะวันนี้เย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ โอเควันนี้เราก็จะพาเจ้า Toaddemon นะฮะออกมาตะลุย คลองข้างทางนะฮะตามล่าหาปลาช่อนไซส์บอสกันนะวันนี้ ว่าคราวที่แล้วเนี่ยปลาช่อนก็ไซส์ยังไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่นะประมาณครึ่งโล 6-7 ขีดเนี่ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาช่อนไซส์บอสหรือเปล่า รอติดตามรับชมกันเลยนะครับผม Let's go มา ดูเซตอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะฮะ วันนี้เราก็จะมาชุดสบายๆนะฮะง่ายๆนะกับรอก ทศกัณฐ์นะฮะกับคัน เมกานะ weight อ่อนๆเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น weight จำ weight ไม่เคยได้เลยนะคันนี้ weight 84นะฮะแบบ weight นุ่มๆเลย สำหรับงานปลาช่อนนะบอกเลยว่าโคตรมันนะฮะ มาเดี๋ยวมาลุยกัน มันจะมีตัวอยู่ด้วย ที่จริงงานปลาช่อนผมอยากใช้ลอกซ้ายมากเลยนะฮะ แต่ลอก ที่ผมต้องการนี่โอ้โหข้างซ้ายนี่หายากมากเลย เฮ้ย มีตามมาไอ้ป๊อกตามมาอยู่ริมฝั่งเลยเพื่อนๆ ลองเทสดูซิไอ้ป๊อกจะโดนหรือเปล่า หายไปแล้ว หายไปแล้ว อุ้ยไม่ป๊อกนี่หว่า ไม่ป๊อกนี่หว่าเพื่อนๆเฮ้ยมีไซส์อยู่นะ ได้อยู่นะ มันก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยว ตอนนี้ มาเอาละครับเพื่อนๆเราก็มาถึงหมายที่แห่งนี้ของเรากันแล้วนะฮะ นั่นก็คือคลองอาถรรพ์เองนะฮะก็ไม่ได้มา อาทิตย์กว่าๆแล้ว2 อาทิตย์แล้วนี่หว่า2 อาทิตย์แล้วนะฮะ ก็สภาพใหม่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะไม่เหมือนเดิมนะ รู้สึกว่าน้ำลดแล้วปลาจะขึ้นดีมากเลย ลองดูกันว่าวันนี้ เจ้า Toaddemon ของเรานะจะมีผลงานจากคลองอาถรรพ์นี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวตามรับชมกันเลย น่าโดนปะ น่าโดนมาก อุ้ยอะไรอะ นี่ไงนี่ไงโอ้โหกัดแบบงงๆ <laughs> Toaddemon Toaddemon โอ้โหตัวนี้ส่งไม่ทันนะฮะ กัดแล้วก็โดดอะ มาตัวแรกมาแล้ว โอ้ใส่ปลาเกลือเลยนะตัวเนี้ย มาเอาละครับเพื่อนๆปลาช่อนตัวแรกของเราเช้านี้ก็ขึ้นมา9 โมงแล้ว ก็ ถือว่าอย่างน้อยก็ถือว่าเบิกฤกษ์นะฮะปลาช่อนไซส์ปลาเกลือ1ตัวนะฮะ กับ Toaddemon สีขาว คิดว่าไม่ผิดนะสีขาวอากาศเช้าๆ ปลาน่าจะเห็นง่ายไม่ใช่ดิปลาน่าจะกัดดีนะ แต่จริงๆมันก็ไม่น่าเกี่ยวนะเพื่อนๆจะใช้สีอะไรมันก็ได้หมดทั้งนั้นแหละ แต่ก็ แล้วแต่คนชอบนะฮะ ผมใช้เป็นสีขาวนะ ตอนเช้า Toaddemon 3 เซน กับปลาช่อนข้างทางไซส์ ป๊อกป๊อกไซส์เกลือเลยนะ ไซส์นี้ตัวแรกขอเก็บไว้ก่อนเอาฤกษ์เอาชัยนะฮะ เย้ มาแล้วมาแล้ว กัดเบิ้ลสองทีอย่างนี้ เฮ้ยตัวไม่ใหญ่ปะ ไซส์พอๆกับตัวแรกเลยนะฮะ Toaddemon หนึ่งตัว เชา วันนี้สงสัยจะเป็นโครงการ ไซส์ปลาเกลือนะฮะ ไซส์เท่าเดิมเลยประมาณ2 ขีดนะเพื่อนๆกัด Toaddemon นะฮะเข้าเต็มคำเลยเมื่อกี้เห็นกัดนึกว่าตัวใหญ่นะ โอ้โห โอเคสองตัวก็ได้ 3-4 ขีดแล้ว <laughs> ก็สะสมไปนะฮะ ก็ถือว่าไซส์พูด ก็กินได้นะไซส์นี้ก็ไม่ได้เล็กไปนะเพื่อนๆนะกัด Toaddemon สีขาวเหมือนเดิมนะฮะ เช้าอย่างนี้ เย้ นั่นไงยังอยู่ <laughs> อยู่เลย มันยิบริมหญ้าไปนะมันกัดไม่ได้ นี่ไงนี่ไงโอ้โห ไซส์เดิมครับ อีกหนึ่งตัว ตัวนี้แหละที่กัดที่แรกนะเพื่อนๆเรียบร้อยช่อนไซปลาเกลือตัวที่3นะฮะ กัด Toaddemon สีน้ำเงินนะฮะตัวนี้ โอ้แต่ปลาช่วงนี้แบบอ้วนดีนะเพื่อนๆโอเควันนี้เราโครงการไซส์ปลาเกลือนะฮะ ต้องเอาไปเก็บแล้วตอนนี้2ตัวแล้วนะฮะ2ตัว เย้ กินได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีความมั่นคงเลย โอเคโซโร่ ไกลไปเปล่าวะ ขอยืนให้มั่นคงก่อนนะเพื่อนๆ นั่นไง นั่นไง โอ้โห บิน ไม่หลุดด้วย โอ้โห ไม่หลุดอีก โอ้โห ไอ้ชะ ไอ้ชะ เฮ้ย ตัวนี้เล็กว่ะ โอ้โห เล็กว่ะตัวนี้ โอ้ตัวนี้เหมือนจะเล็กไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ปลดแล้วปล่อยนะฮะ ถูก มุมปากนะ ตัวนี้ เล็กกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราไม่เอานะฮะ เดี๋ยวเราเอาไซส์ขนาดที่เราได้ ขึ้นไปดีกว่า ตัวนี้น่าจะประมาณขีดหนึ่ง เล็กมาก ถูกมุมปากนะครับปลดง่ายๆ ปลาไม่ค่อยได้แผลเยอะ ไปเลยลูก เย่ เรามีหนึ่งแต้มนะฮะ กัดไวมากเลย แล้วปลาช่อนใหญ่มันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเหยื่อกันดีกว่า ตอนนี้เราเก็บเจ้า Toaddemon ของเราไปก่อน สงสัยคงต้องมาลุยด้วย jerkbait แล้ว ตามสถานการณ์นะฮะ มา ใช้อะไรดี ใช้เป็น Sonic JR แล้วกัน เอามา jerkbait สักหน่อย ใช้สีอะไรดีวะ สีดำนะฮะ ใช้สีดำดีกว่า ทำการ เด็ดขาออกไปเลย มับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะได้เป็นทรง jerkbait เลยนะฮะ เพื่อจะโซโร่ ปลาน้ำลึกนะฮะ โซโร่ปลาเขี้ยวนี่ถือว่า ได้ผลอยู่ step หนึ่งเลยนะ ถ้า Sonic jerkbait ไม่ได้ผลจริงๆนะฮะ คงต้องใช้หนอนยางแล้วล่ะ แต่คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะ jerkbait 2ตัวแล้วกัน เอาสีเขียวด้วย ปั๊บ ปั๊บ โอเค 2ตัว เมื่อเช้านี่อย่างหนาวเลยอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นี่ร้อน เริ่มร้อนละ แต่ไม่ถึงกับร้อนมาก แต่ก็ร้อนอยู่ สองฤดูอีกแล้ววันนี้ โอ้โห กัดเลย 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 โอ้โห โอ้ หย่อนลงไปกัดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ Sonic Jerkbait โอ้ เมื่อกี้น่าจะเช็คสายก่อนนะ น่าจะยังกลืนไม่ดี โอ้โห วัดปิวมาแต่ตัวเบ็ดเลย ปลาจริงๆด้วย แต่จะตีได้ไหม ตีได้สิ มีครับ แต่ปลาไม่กัด เฮ้ย เพื่อนๆ บอส บิ๊กบอส กัดแล้ว ไซส์เบ้อเร่อเลย เบ้อเร่อเลย โห เห็นขยับนึกว่าเล็ก นั่น ใช่ไหม มาแล้ว โอ้ย โอ้โห โคตรใหญ่ ไปแล้ว โอ้โห อะไรวะ อุ๊ย ยืนไม่ได้นี่หว่า ลองใหม่สิ โห ไซส์บอสเลยอะ นี่ไง นี่ อู้ หลุด โอ้โห เฮ้ย หลุดได้ไงวะ โอ้ กระโดดสะบัดหลุดเลยอะเพื่อนๆ โอ้โห กระโดดราวดอฟอย่างสวยอะ โอ้โห ตีลังกาหลุดเลย โอ้ ไซส์ใหญ่มาก น่าจะโลหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่โลกว่าหรอกตัวเนี้ย เออ ตก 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 เฮ้ย อันตรายมาก ลงได้นะฮะ แต่เสี่ยงมาก ปึ๊บ โอ้โห เสียงกัดโคตรแน่นนะ อยู่ในป่า อยู่ในป่าเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ไม่อยู่ ไม่อยู่ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เพิ่งตีไปสองไม้เอง โอ้โห ลอง นี่ฮะ ระยะ 5 เมตรข้างหน้าเนี่ย มองไม่เห็นด้วยนะเมื่อกี้ กิ่งกล้วย ก้านกล้วยก้านนี้บังหน้าผมอยู่ อื้อหือ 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 อื้อ ดุโคตรดุโคตรอีกแล้วดุอีกแล้ว ดุอีกแล้ว ดูฝั่งโน้นที่จะกัดหรือเปล่า ไม่รู้เสียงไมค์จะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งแล้ว มาอีกทีนึง อยู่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  อยู่ อยู่ครับเพื่อนๆไซบอสตัวนี้ไซบอส โอ้โห คือ โอ้โหโคตรแรง เดี๋ยวขอไปเอาก่อนแป๊บนึง เย้ มาแล้ว โอ้ โอ้โห ไซส์ ใหญ่มาก เอาละครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับผมปลาช่อน โทฟี่ที่เราจะตามหาในวันนี้นะ <coughs> เอ้ยไม่ใช่สิ ปลาช่อนนะฮะไซโบที่เรามาตามหาในวันนี้นะฮะ สุดยอด กัด Toaddemon ของเรา บอกเลยนะฮะ เกือบไม่อยู่นะ ติดขอบปากเลยนะเพื่อนๆ แต่ยังดีนะฮะที่ตัวเบ็ดล็อกขอบปากอยู่นะฮะ ก็หลุดยากเหมือนกัน เมื่อกี้ก็ยังชั่งใจอยู่นะว่าจะใช้ gripper คีบขึ้นมาหรือเปล่านะ สวยมากเลยนะตัวนี้ โอ้โห ลุงนี้ถ้ามาคลองนี้แต่เช้านะผมบอกเลยว่ารวยนะฮะไซส์แบบ เนี่ย ตั้งแต่วัดหลุดนะฮะตั้งแต่เข้ามาถึงคลองเนี้ยบอกเลยเพื่อนๆปลาช่อน ไซส์ขนาดนี้ ไม่เล็กนะเพื่อนๆ กัดหลายตัวแล้วด้วยนะฮะไซส์ขนาดนี้น่าจะใกล้ๆกันเลยอ่ะ โอ้โหสวยงามมากนี่นะฮะกัด Toaddemon นะฮะของเรา เข้า เฉียดเฉียดคอปากเลย เสียวมากตัวนี้ แม่ กัดแรงนะกัดไกลด้วยเมื่อกี้แล้วคันอ่อนนะต้องย้ำแบบคันแทบหักนะเมื่อกี้ ฮู้ เย่เย่ โอ้ สวยงามมากตัวนี้ ไซส์ดีครับไซส์ดีตัวนี้เหมาะแก่การเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนนะ อ้วนมากนะตัวนี้1.2 กิโลนะตัวนี้ชั่งดูละ สวยครับผม ตัวนี้ ปลดได้แบบปลอดภัยนะฮะ ติดขอบปากปลดง่ายๆ ก็ไม่ง่ายหรอกครับปลาตัวใหญ่บอกเลยว่าขอบปากเหนียวโคตรๆนะ แต่ที่ถามว่ามันหลุดง่ายเพราะอะไรเพราะว่าแรงมันเยอะนะฮะเพราะปลาตัวใหญ่นี่แรงเยอะมาก ถ้าดิ้นแรงก็หลุดได้ง่ายๆเหมือนกันนะฮะ นี่เป็นไง ถ้าปลามีไซส์หน่อยกัดปุ๊บพลิกปั๊บเลยนะตัวเบ็ดของเรา ตัวเบ็ดเป็นขนาดเบอร์1นะฮะไม่ใช่เบอร์1โอนะเบอร์1ก็จะเล็กกว่าเบอร์1โอ นิดหน่อยก็ประมาณ1ไม่เยอะมากแต่ก็นิดหน่อย Toaddemon ตัวนี้ก็เป็นสี original นะฮะสีแบบ ยังไงอะสีดั้งเดิมนะสีที่เริ่มทำมั่วๆทีแรกนะเป็นสีนี้เลย โอเค เย้วันนี้ประสบผลสำเร็จแล้ว กับการตามล่า ปลาช่อน trophy นะฮะ ข้างทาง ตรงนี้ชัดๆเลยนะฮะ1.2 กิโล แน่นๆปึ๋งๆกับคัน ลูมิดเมกานะ weight 84 เองนะเพื่อนๆบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยนะกับรอกทศกัณฐ์ ก็ใช้ดีนะฮะ สำหรับตกปลาข้างทางและนักตกปลาเริ่มต้นนี่ถือว่าโอเคมากเลย โอเค ก็มีเวลาอีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวขอลองดูแถวนี้อีกสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆดูสิว่าเราจะมีลุ้นไซส์ trophy ตรงนี้อีกหรือเปล่านะ ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ ปลายฤดูหนาวแล้วช่วงกลางวันก็จะยาวนานเริ่มยาวนานแล้วนะ ตอนนี้ก็5 โมง จะ6 โมงแล้วตะวันยังไม่ตกดินนะก็ถือว่า เรา ได้มีเวลาในช่วงเย็นก็พอสมควรนะเพื่อนๆผมคิดว่าเราน่าจะเริ่ม การตกปลาข้างทางยามเย็นกันได้แล้วห่างหายกันไปนานนะฮะกับการตกปลาข้างทางยามเย็นของเรานะ ก็อาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้กับ Toaddemon ตกปลาข้างทางยามเย็นนะครับผม ก่อนอื่นเราไปลุยกันต่อนะ โอเคตัวนี้ โอ้เบาเบาเบาต้องเบาๆนะฮะ ตัวนี้มีสิทธิ์ ได้อยู่ต่อนะเพื่อนๆ ไซส์แบบเหมาะมากที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะก็ ขอให้อยู่ยาวๆออกลูกมาเยอะๆขอบคุณมากที่มา ไป ไปนะเงือบๆบ๊ายบายโอ้โห ไปเป็นจรวดเลย มาเอาละนะเพื่อนๆ หมดเวลาแล้ววันนี้ก็6 โมง 6 โมง 6 นาทีนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าโอเคละพอใจละก็เหนื่อยมาทั้งวันนะกับการตามหาหมายปลาช่อนนะ ในการตามล่าหาปลาช่อนไซส์บอสของเราในวันนี้นะก็ถือว่า ยากพอสมควรนะฮะแต่ก็มาเจอกับหมายนี้นะ ตอนเย็นแล้วแหละมาเจอก็ประมาณ4 โมงนะแล้วก็มานั่งคุยกับคุณลุงอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะฮะ ก็กินเวลาไปอีกเกือบ1 ชั่วโมงนะ ก็กว่าจะได้ลุยต่อก็5 โมงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะอย่างนี้อย่างน้อยวันนี้เราก็ ยังพอได้ตัวนะแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะฮะได้เจอปลาช่อนไซส์บอสนะวันนี้ ได้ปลาช่อนไซส์โล 2มาตัวหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่า โอเคละถือว่าวันนี้ประสบผลสำเร็จแล้วนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรนะขอแค่ได้ ตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะฮะด้วยเจ้า Toaddemon ของเรานะฮะก็ action ตอนนี้ก็เริ่มจะโอเคแล้ว ก็รอรุ้นรอชมกันได้นะกับ Toaddemon นะ รอดูอีกไม่น่านานเท่าไหร่ รอดูกันได้นะครับผม วันนี้ก็ผลประกอบการทั้งหมด 5 แต้มนะฮะกับ ไซส์ ลูกเจี๊ยบอีก4 ตัวนะ แล้วก็มาโดนไซส์บอสอีก1 ตัวนะฮะตอนเย็นก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในวันนี้ก็ถือว่า ทำได้บรรลุเป้าหมายนะฮะดู เสียงปลากัดนะเพื่อนๆแบบกัดเดือดมาก กัดโคตรเดือดกัดแบบน้ำกระจายเต็มไปหมดเลยนะ ปลาแต่ละตัวที่กัดนี่บอกเลยว่าไซส์โคตร โคตรใหญ่อะ น่าเสียดายที่เรามาถึงหมายนี้ค่ำไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเลิกงานเดี๋ยวรอมา ตรุยตกปลายามเย็นกัน จะมากันที่คลองนี้แหละไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่านะเพราะว่ามันอยู่ไกลพอสมควรเลย ท้ายก็อย่าลืมเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม